สวัสดีครับ ที่แรก ที่แรกที่ลุงได้ข่าว เห็นหลายคนเขียนกันโจษจันกันว่าอาจารย์ชาญวิทย์ ยกเพนกวินเทียบชั้น มหาตมะคานธี ลุงเขาไม่เชื่อ ลุงไม่เชื่อว่าอาจารย์ชาญวิทย์ซึ่งเป็น นักรัฐศาสตร์เป็นนักประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นถึงอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทย กล้าที่จะยกเอา เพนกวินเทียบชั้นกับมหาตมะคานธี ซึ่งเป็น มหาบุรุษของโลก ไม่มีใครเขาทำลุงเขาไม่เชื่อ จึงหาดูก็ปรากฏว่า มันเป็นเช่นนั้นจริงๆโดยอาจารย์ชาญวิทย์ เขียนเอาไว้ว่าการอดอาหารประท้วงเท่ากับอารยะขัดขืน เท่ากับ เท่ากับ สัตยาเคราะห์ แบบที่มหาตมะคานธีทำลุงว่าชักจะไปกันใหญ่ นี่ไม่รู้จริงๆหรือว่า เจตนาของมหาตมะคานธีนั้น ต้องการอะไร ทำเพื่ออะไรเจตนา มีเจตนารมณ์เพื่อสิ่งใด อาจารย์ชาญวิทย์ซึ่งเป็นนักประวัติศาสตร์ มีหรือที่จะไม่รู้ไม่เข้าใจในเรื่องประวัติศาสตร์หน้านี้ไม่ลึกซึ้งพอ ลุงไม่เชื่อ นี่คือเจตนา เจตนาที่จะยุยงส่งเสริมให้ลูกศิษย์ เดินไปในทางที่ผิด เราไปดูที่ว่าการอดอาหารประท้วงของมหาตมะคานธีนั้น ทำเพื่อ จุดมุ่งหมายอะไร เจตนารมณ์ของการอดอาหารประท้วงของมหาตมะคานธีนั้น ไม่ได้มีเจตนารมณ์เพื่อที่จะเอาชนะศัตรู ไม่ได้มีเจตนารมณ์เพื่อบรรลุเป้าหมาย ตามที่ตนเอง ต้องการ แต่การอดอาหารประท้วงของมหาตมะคานธีนั้น ทำเพื่อ ทำเพื่อส่อเพื่อเจตนา เจตนาที่จะสื่อถึง ถึงชาวอินเดียที่เป็น ที่เคารพและรักในตนเอง นั่นก็คือสื่อต่อชาวอินเดีย ที่นับถือเอาตนเองเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ทำไมจะต้องสื่อ ที่ต้องสื่อเพราะว่าในสมัยนั้น อินเดียถูกปกครองโดยอังกฤษ แต่อินเดียนั้นมีสองฝ่ายสองพวก ที่มันรบราฆ่าฟันกันมาตลอดนั่นก็คือ ชาวอินเดียที่เป็นฮินดู กับชาวอินเดียที่เป็นมุสลิม สองฝ่ายนี้รบราฆ่าฟันกันตลอด แต่ทั้งสองฝ่าย ต่างยึดมั่นถือมั่นเอามหาตมะคานธีเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ การอดอาหารประท้วง ของมหาตมะคานธีนั้นทำเพื่อ ต้องการให้ ชาวอินเดียที่เป็นฮินดูชาวอินเดียที่เป็นมุสลิมได้มีสติได้มีสำนึกรู้ เพื่อจะได้มีสำนึกรักที่จะอยู่ร่วมกัน และการอดอาหารประท้วงของมหาตมะคานธีนั้น ก็ทำได้ผล ทุกครั้ง สองสามครั้งที่ผ่านมามหาตมะคานธีทำได้ผลทุกครั้ง นั่นเพราะ ทั้งสองฝ่ายต่างก็ยึดมั่นเชื่อมั่นในแนวทางของ มหาตมะคานธี ทั้งสองฝ่ายต่างยึดเอามหาตมะคานธีเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของตนเอง การอดอาหารประท้วง จึงเป็นการกระทำเพื่อ เตือนสติ เพื่อให้มีความสำนึก มันก็ไม่ต่างกับพ่อแม่ พ่อแม่ที่เห็นลูกทะเลาะกัน พ่อแม่จะไปเข้ากับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลูกคนใดคนหนึ่งมันก็ทำไม่ได้ พ่อแม่ก็ได้แต่ตรอมใจ ด้วยการ ประท้วง ต่างๆนานา อย่างเห็นลูกทะเลาะกัน พ่อแม่ก็อดอาหารประท้วง ลูกทุกคน ที่มันทะเลาะกัน ในเมื่อมันมีความรักให้กับพ่อแม่ เมื่อเห็นว่าพ่อแม่มีความทุกข์ใจ ลูกทุกคนจึงสำนึกได้ มีสติกลับคืนมาได้ เพราะลูกทุกคนต่างก็รัก พ่อแม่ เมื่อพ่อแม่ประท้วง ลูกทุกคนจึงมีสติ สำนึกในความรัก ที่ต้องตอบสนองต่อพ่อแม่ มันก็เช่นเดียวกันกับที่มหาตมะคานธีทำต่อชาวอินเดีย สื่อต่อชาวอินเดียทั้งเป็น อินดูและก็มุสลิม เมื่ออาจารย์ชาญวิทย์บอกว่าอดอาหารเท่ากับอริยขัดขืน ตรงนี้ลุงมองว่านี่คือ ความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ของอาจารย์ชาญวิทย์ อารยะ อารยะแปลว่าเจริญแปลว่าความเจริญ แล้วการอดอาหารประท้วง มันใช่การกระทำการขัดขืนการต่อต้านการไม่ปฏิบัติตามของผู้เจริญหรือ มีประวัติศาสตร์หน้าไหนบันทึกเอาไว้ มีประวัติศาสตร์หน้าไหนบอกเอาไว้ว่า ผู้เจริญ เวลาประท้วงเวลาจะแสดงความขัดขืนต้องอดอาหาร ไม่ใช่ ไม่มี มหาตมะคานธีก็ไม่ได้นิยมส่งเสริม ให้ผู้อื่นอดอาหาร เพื่อเป็นการประท้วงเพื่อเป็นการขัดขืน ไม่มีเลยสักครั้งเดียว ที่มหาตมะคานธีจะเรียกร้องให้มีการอดอาหารเพื่อขัดขืน อาริยขัดขืนมันจึงเป็นคำที่ ม็อบเขาใช้กัน ม็อบใช้กันนำมาใช้ก็เพื่อยกสถานะของตนเองเพื่อจะใช้อ้าง ความชอบธรรมให้กับตัวเอง มันไม่มีในการต่อสู้ของมหาตมะคานธี แล้วมาบอกว่าเท่ากับ สัตยาเคราะห์แบบที่มหาตมะคานธีทำ สัตยาเคราะห์มันก็คือการยึดมั่นการถือมั่นในความจริง มันก็ต้องไปรู้อีกว่าการยึดมั่นถือมั่นในความจริงนั้น ของมหาตมะคานธีนั้น มันคืออะไร นั่นก็คือนำเอาหลักอหิงสา อหิงสาซึ่งแปลว่าไม่เบียดเบียนกัน ไม่ทำร้ายทำลายกัน เมื่อมาใช้คำว่าขัดขืน มันก็จึงเป็นการขัดขืนโดยสงบสันติ ไม่ต่อสู้ไม่ ทำร้ายทำลายกัน จากการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้านี้เราก็จะรู้ว่า มหาตมะคานธี นำเอาคำ ว่าอหิงสาบวกกับคำว่าขัดขืน มาใช้เพื่อสัตยาเคราะห์ ในเรื่องเกลือ เกลือ อังกฤษออกกฎหมาย ห้ามไม่ให้ประชาชนชาวอินเดียผลิตเกลือ มหาตมะคานธีจึงใช้เกลือเป็นเรื่องสัตยาเคราะห์ นั่นก็คือขัดขืนด้วย อหิงสา ด้วยการเดินทางไปที่ชายทะเล เพื่อจะผลิตเกลือ ซึ่งใช้ระยะเวลาเดินทาง หลายวัน เพราะเป็นระยะทางถึง สี่ร้อย กิโลเมตร มันจึงทำให้ผู้คนเข้าร่วม ในแนวคิดนี้ของมหาตมะคานธีมากมายหลายแสนคน ทุกคนต่างยึดมั่นเชื่อมั่นในแนวทางของมหาตมะคานธีนั่นก็คือ ขัดขืนด้วยวิธีอหิงสา ไม่โต้ตอบไม่ขัดขืนใดๆทั้งสิ้น หมายถึงไม่โต้ตอบ การกระทำของตำรวจ ยอมให้ตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำไม่แม้นจะยกมือขึ้นเพื่อปกป้องศีรษะของตัวเอง ก็ไม่ทำกัน ทุกคนภาวนาตัวเองเป็นผู้เสียสละ ยอมรับการกระทำที่โหดร้ายป่าเถื่อน ยอมรับ ความเจ็บปวดนั้นยอมรับความบาดเจ็บนั้น คนที่ไปไหวก็ไปต่อ มุ่งมั่นที่จะผลิตเกลือให้ได้ เพื่อจะขัดขืนต่อ กฎหมายของอังกฤษที่ห้ามไม่ให้ชาวอินเดียผลิตเกลือ คนหลายแสนคนจึงร่วมในแนวทางนี้ของมหาตมะคานธี ไม่ได้ย่อท้อต่อความเจ็บปวดไม่ได้ย่อท้อต่อความ เหนื่อยยากลำบาก ยังคงมุ่งมั่นตามแนวทางที่มหาตมะคานธีวางเอาไว้ นั่นก็คือ ขัดขืนด้วย อหิงสา ไม่โต้ตอบตำรวจใดๆทั้งสิ้น ตำรวจจะตีก็ไม่ยกมือขึ้นมาปกป้อง มันจึงทำให้ผู้คน เข้าร่วมในแนวทางนี้ของมหาตมะคานธีมากมายหลายแสนคน และในที่สุด คนนับแสนคนก็ถูกจับ รวมทั้งมหาตมะคานธีด้วย และเมื่อคนจำนวนแสนถูกจับ นั่นหมายความว่าแรงงานขาดไปเป็นแสน เมื่อผนวกกับผู้คนที่ประท้วงอยู่ที่บ้าน ไม่ออกไปทำการทำงาน สวดมนต์แต่อยู่ภายในบ้าน จนในที่สุดเศรษฐกิจก็เสียหาย และใครเป็นเจ้าของธุรกิจ มันก็คือชาวอังกฤษ เศรษฐกิจของชาวอังกฤษจึงเสียหาย จนในที่สุดก็ต้องปล่อยประชาชนออกมา แล้วก็ปล่อยมหาตมะคานธีออกมา นั่นคือแนวทางสัตยาเคราะห์ของมหาตมะคานธี ที่ใช้หลักอหิงสา มาผสมกับการขัดขืน ขัดขืนต่อกฎหมายไม่เป็นธรรมกฎหมายที่มันกดขี่ชาวอินเดีย แล้วในประเทศไทย มันมีกฎหมายอะไรที่กดขี่ประชาชนชาวไทย มันไม่มี ในเมื่อมันไม่มีก็พยายาม อย่าพยายาม ที่จะบอกว่ามันมีกฎหมายกดขี่ ไม่มีครับ การพยายามจะยกเพนกวินขึ้นมาเทียบกับมหาตมะคานธี จึงเป็นการกระทำที่โง่เขลา เป็นการกระทำที่เบาปัญญา ไม่สมราคากับเป็นอาจารย์ ด้านประวัติศาสตร์แต่อย่างใดเลย เอาล่ะถ้าหากจะเทียบชั้นกันจริงๆ ก็สามารถที่จะไปเทียบชั้นกับมหาตมะคานธี ในช่วงวัยอายุหนึ่งได้เท่านั้นเอง นั่นก็คือช่วงในวัยที่มหาตมะคานธี ยังดื่ม ยังเที่ยวซ่องโสเภณี ต่อต้าน ศาสนา นั่นคือช่วงวัยหนึ่งของมหาตมะคานธี แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่ามหาตมะคานธีนั้นเกิดในครอบครัวชนชั้นนำ เกิดในครอบครัวที่เคร่งครัดในเรื่องศาสนาอินดู แม้คานธีจะเป็นผู้ ดื่ม เป็นผู้เที่ยว กินเนื้อสัตว์ และก็ไม่ นิยมชมชอบในเรื่องหลักของศาสนา แต่ด้วยที่ครอบครัวของตนเองเป็นผู้เคร่งครัดในเรื่องศาสนา นั่นก็ เป็น ที่รับรู้รับทราบ ว่าครอบครัวที่เคร่งครัดในเรื่องศาสนานั้นย่อมจะสอนบุตรหลานของตนเอง ให้เชื่อมั่นในแนวทางของศาสนา ซึ่งลุงเชื่อว่าแนวทางนี้ วิธีการแบบนี้ที่คานธี ได้รับได้เห็นในวัยเด็ก แล้วก็จดจำเอาไว้โดยไม่รู้สึกตัวนั่นก็คือ จิตสำนึก ที่คานธีจดจำเอาไว้ในวัยเด็กโดยที่ไม่รู้สึกตัว ว่าตนเองได้จดจำอะไรเอาไว้ แต่เมื่อถึงช่วงวัยหนึ่งถึงช่วงจังหวะหนึ่ง จิตใต้สำนึกมันก็สำแดงออกมา นั่นก็คือ มหาตมะคานธี สัญญากับมารดาของตนเองก่อนเดินทางไปศึกษาต่อที่อังกฤษ โดยสัญญาว่า จะไม่ดื่มเหล้า จะไม่กินเนื้อสัตว์ และก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงอื่น นั่นไม่ใช่สัญญาลมๆแล้งๆหากคนที่เรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้านี้ก็จะรู้ว่า มหาตมะคานธีนั้นใช้ชีวิตลำบากมากในอังกฤษ เพราะการไม่กินเนื้อสัตว์ในอังกฤษนั้น เป็นสิ่งที่ยากลำบาก แต่ในที่สุด มหาตมะคานธีก็สามารถ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ จนเล่าเรียนจบเนติบัณฑิตจากอังกฤษกลับมาอินเดีย นั่นคือ สำนึกที่ดี การมีสำนึกได้ของมหาตมะคานธี จึงทำให้เขาสำเร็จ กลับมา อย่าลืมว่า มหาตมะคานธีตอนไป อังกฤษนั้นอายุเพียงสิบสามปีกว่า และเมื่อเปรียบเทียบกับเพนกวิน เพนกวินตอนนี้อายุเท่าไหร่ เพนกวินมาจากครอบครัวแบบไหนมีใครรู้ใครทราบบ้าง เพนกวินได้สั่งสมจิตใต้สำนึกที่ดีแบบที่มหาตมะคานธีได้รับหรือเปล่า อาจารย์ชาญวิทย์ได้ศึกษาถึงจุดนี้บ้างไหม และทำไมถึงยกเอาเพนกวินมาเทียบชั้นกับมหาตมะคานธี ซึ่งหากจะเทียบชั้นก็ลุงอย่างที่ลุงบอกไปแล้วว่าก็จะเทียบได้กับ วัยหนึ่งของมหาตมะคานธีเท่านั้น คือวัยที่คานธียังคึกคะนอง ยังไม่มีสำนึก ในวัยที่คานธียังชอบดื่มวัยที่คานธีชอบเที่ยวโสเภณี ยังชอบกินเนื้อสัตว์ ยังละเมิดต่อ กฎหมาย กฎของศาสนา หากจะเทียบก็เทียบได้แค่ตรงจุดนั้นจุดเดียว และเพนกวินมีสำนึกอะไรได้บ้าง มีบันทึกตรงไหนที่บอกว่าเพนกวินมีสำนึกต่อประเทศชาติได้ ที่เหมือนกับ มหาตมะคานธีที่บันทึกเอาไว้มากมาย บันทึกได้ทุกเรื่องทุกอย่างแม้แต่ความล้มเหลวแม้แต่ความเสียใจของมหาตมะคานธี ซึ่งเรากินใจมากก็คือ มหาตมะคานธีบันทึกเอาไว้ว่า ในเรื่องที่ตนเองเสียใจเป็นที่สุดก็คือ ในคืนของ วันที่พ่อของตัวเองต้องเสียชีวิต แทนที่ตนเองจะเอาเวลานั้น ไป โอบกอดพ่อ ของตัวเอง ตัวเองกลับไปมีเพศสัมพันธ์ ไปใช้เวลานั้น เอาไปใช้เอาเวลาสำคัญนั้นไปใช้เพื่อมีเพศสัมพันธ์ นั่นคือสิ่งที่มหาตมะคานธีบันทึกเอาไว้ เราถึงได้รู้ว่า มหาตมะคานธีนั้น มีสติมีสำนึกได้จริงๆมหาตมะคานธีจึงสามารถมาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวอินเดียได้ นั่นคือความมี สติ มีความมุ่งมั่น มีสัตยาเคราะห์ที่แท้จริง แล้วเพนกวินมีอะไร มีไหม ลองคิดสิครับว่ามีหรือไม่มี แล้วอาจารย์ชาญวิทย์ยก มาเทียบกับคานธี ยกขึ้นมาเพื่อ เจตนาอะไร หากไม่ใช่เจตนาเพื่อจะหลอกลวง ให้ลูกศิษย์หลงผิดเดินทางผิด แล้วมีเจตนาอะไร สวัสดีครับ